มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมค่ะ วันนี้มีการรุมค้านนะคะ แล้วก็เหมือนกับอย่าโหนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้กับการเสียชีวิตนะคะ ของคุณบุ้งค่ะสปปสค่ะได้มีการยื่นสภานะคะค้านในเรื่องของการถ้าเราใช้คำอย่างนี้นะการปล่อยผีนิรโทษกรรมเนี่ยคดีมาตรา112เนี่ยแล้วก็ระบุนะคะว่าคุณโรมเนี่ยจะบิดเบือนหรือเปล่าการนำข้อมูลเท็จสู่สาธารณชนหรือเปล่าจี้ท่านอาจารย์วันนอร์นะคะตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องของการผิดจริยธรรมและข้อบังคับหรือไม่ด้วยค่ะด้านคุณอนุทินนะคะมีการย้ำจุดยืนภูมิใจไทยว่าไม่แตะแน่ๆค่ะมาตราเนี้ย112ค่ะ
ครับ ครับฝากของคุณธนกรนะครับก็ออกมาค้านความเห็นของคุณปิยบุตรนะครับชี้ว่าแค่ปลายเหตุครับบอกว่าการนิรโทษคนผิดมาตรา112เนี่ยแล้วก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยครับการยกโทษคนหมิ่นสถาบันถือว่าเป็นการเหยียบย่ำหัวใจคนไทยมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
โดยในวันนี้ครับที่รัฐสภาครับนายอานนท์กลิ่นแก้วครับประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.ครับพร้อมคณะมีการยื่นหนังสือถึงนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรครับผ่านนายเจตอนุกูลโภคารัตน์ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานประสานการเมืองและการรับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานประธานสภาผู้แทนราษฎรครับกรณีความเหมาะสมและจริยธรรมของนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรครับเกี่ยวกับประเด็นการออกมาให้สัมภาษณ์ในกรณีการเสียชีวิตของผู้ต้องหามาตรา112ครับโดยนายอานนท์กล่าวย้ำว่าการเสียชีวิตนะฮะของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือคุณบุ้งทะลุวังนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้นทางสปปส.เนี่ยได้ติดตามการอดอาหารของผู้ที่อยู่ในเรือนจำมาโดยตลอดโดยผู้ที่อดอาหารครับใช้เวลาอดอาหารถึง60วันแต่ยังไม่เสียชีวิตดังนั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าบุคคลเหล่านี้อดอาหารจริงส่วนการที่นายรังสิมันต์เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผู้ต้องขังตามมาตรา112ของศาลอาญากรุงเทพใต้ตนอยากบอกว่าทุกครั้งที่ผู้ต้องหามาตรา112ถูกดำเนินคดีเข้าไปในเรือนจำได้รับความเมตตาจากศาลมาโดยตลอดครับโดยพฤติกรรมของกลุ่มคนพวกนี้ไม่เคยสำนึกหลายคนได้รับการประกันตัวออกมาก็มาทำพฤติกรรมเดิมๆด้วยการหมิ่นสถาบันดังนั้นมาตรา112ไม่ใช่คดีทางการเมืองที่จะมานิรโทษกรรมครับที่กลุ่มทะลุฟ้าเดินทางมายื่นหนังสือเพื่อให้มีการพิจารณานิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำความผิดตามมาตรา112ทางสปปส.ขอคัดค้านไม่ให้มีการนิรโทษกรรมคดีมาตรา112โดยเด็ดขาดครับไม่ว่าด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งขณะที่การให้สัมภาษณ์ของนายรังสิมันต์เมื่อที่ 14 พฤษภาคมเนี่ยเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จและบิดเบือนออกสู่สาธารณชนการกระทำดังกล่าวถือว่าผิดจริยธรรมผิดจรรยาบรรณรวมถึงข้อกฎหมายข้อบังคับใดๆหรือไม่ จึงขอให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภารีบดำเนินการตรวจสอบพร้อมทั้งตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องดังกล่าวโดยให้ถือว่าเรื่องนี้เป็นวาระเร่งด่วนครับท่านประธานสปปส.นี่ระบุไว้ครับ
ค่ะ ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะกล่าวย้ำชัดค่ะถึงท่าทีจุดยืนของพรรคต่อกฎหมายนิรโทษกรรมกับคดีมาตรา 112 ว่าเราไม่แตะอยู่แล้วค่ะมันเป็นจุดยืนค่ะเมื่อถามถึงกรณีมีมวลชนและพรรคการเมืองบางกลุ่มอยากให้นำเรื่องมาตรา 112 มารวมในกฎหมายนิรโทษกรรมคุณอนุทินก็บอกว่าเรายืนยันตามที่ภูมิใจไทยได้เคยมีจุดยืนเอาไว้ค่ะจุดยืนยังไงมันก็ต้องเป็นจุดยืนค่ะฝากฝั่งคุณธนากรวังบุญคงชนะบ้างค่ะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็กล่าวถึงกรณีที่คุณปิยบุตรค่ะแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจและทางรัฐบาลค่ะมีการตรากฎหมายนิรโทษกรรมโดยรวมคดีผู้กระทำความผิดประมวลกฎหมายมาอาญามาตรา 112 เข้าด้วยค่ะหลังจากเกิดเหตุของคุณบุ้งทะลุวังได้เสียชีวิตในเรือนจำนะคะโดยอ้างว่าคดีนี้เนี่ยมีแรงจูงใจจากทางการเมืองซึ่งคุณธนกรบอกว่าส่วนตัวแล้วแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณบุ้งด้วยเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ค่ะแต่ตนก็ไม่เห็นด้วยกับการนะคะที่ต้องมีการแก้ไขมาตรา 112 รวมถึงการนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิดในคดีมาตราดังกล่าวเพราะถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะแล้วก็มีการย้ำมาตลอดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองจึงขอคัดค้านหากมีผู้เสนอให้รวมคดีนี้เป็นคดีการเมืองเพราะมาตราดังกล่าวถือว่าเป็นความมั่นคงของชาติที่ต้องมีไว้ปกป้องประมุขแห่งรัฐซึ่งผู้ใดจะละเมิดมิได้ซึ่งควรมุ่งไปที่การแก้ไขที่ต้นเหตุคือผู้ที่ให้ข้อมูลบิดเบือนและอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของกลุ่มดังกล่าวมากกว่าหากไม่มีผู้ใหญ่นะคะหนุนคอยยุยงส่งเสริมให้ข้อมูลผิดๆคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะเมื่อถามว่ากลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยต้องการให้มีการแก้กฎหมายเกี่ยวกับการประกันตัวนั้นคุณธนกรก็บอกนะคะว่ากฎหมายเนี่ยให้สิทธิขั้นพื้นฐานกับผู้ต้องหาตามกฎหมายอยู่แล้วซึ่งในกรณีของบุ้งทะลุวังนั้นต้องแยกส่วนค่ะเรื่องศาลถอนประกันกับการประกาศอดอาหารมันเป็นคนละเรื่องกันซึ่งการถอนประกันตนก็เชื่อว่าศาลได้มีการวินิจฉัยที่รอบคอบแล้วพิจารณาจากหลักฐานและก็พฤติการการกระทำความผิดซ้ำหรือไม่ซึ่งถือว่าเป็นดุลยพินิจของศาลตนไม่ขอก้าวล่วงค่ะทั้งนี้ตนเห็นด้วยนะคะที่ก่อนหน้านี้กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัติขออภัยค่ะการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่มีคดีมาจากแรงจูงใจทางการเมืองมีข้อสรุปออกมาแล้วค่อนข้างชัดเจนว่าเรื่องการกระทำความผิดตามปอาญามาตรา 112 นั้นถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและหลายฝ่ายไม่เห็นด้วยการจะนิรโทษนะคะควรเป็นคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองทั้งที่เป็นแกนนำและก็มวลชนที่มาร่วมชุมนุมของกลุ่มต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบัน หากเป็นคดีที่ไม่ร้ายแรงก็เข้าข่ายการได้รับการนิรโทษกรรมได้ค่ะ
ครับคุณธนกรยังย้ำนะครับว่าคนที่พูดกล่าวหาใส่ร้ายดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ทำผิดมาตรา 112 แบบซ้ำซากหากมีการเหมารวมยกเข่งนิรโทษกรรมให้คนเหล่านี้ก็ถือเป็นการเหยียบย่ำหัวใจคนไทยมากเกินไปครับเพราะกฎหมายนี้มีไว้ปกป้องประมุขของประเทศไม่ให้ถูกละเมิดและเชื่อว่าถ้านิรโทษให้นะครับก็ไม่มีใครรับได้อย่างแน่นอนครับนี่คือ
นี่ก็เรื่องของมาตรา
มุม
112 นะคะ
ครับ